เนี่ยดูกับข้าวที่ได้มาทุกคนเนี่ยถ้วยละ10 บาท โอ้โหหาที่ไหนเนี่ยมีหมูทอดไก่ทอด หมูหวาน ขายได้ไงเนี่ย10 บาททุกคน
ร้านวันวาน 90 นะคะ ขายอยู่ตรงท่ารถเมล์เก่านะคะ อยู่ใกล้พญากงค่ะ อาหาร 10 บาททุกอย่างนะคะ ข้าวบุฟเฟ่ค่ะ เติมไม่อั้นนะคะ ทานกี่จานก็ได้เสียแค่ 10 บาทนะคะ กลับบ้านเริ่มต้นตั้งแต่ 20 บาทอะค่ะ แล้วแต่ลูกค้าเลย 20 บาทนะคะ ไข่เจียวชะอม ไข่เจียวหมูสับ แล้วก็ทรงเครื่องนะคะ 10 บาทหมดทุกอย่างค่ะ ร้านนี้ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีนะครับทุกคนผมตัว LT journey นะครับเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมา รู้จักกับร้านอาหารร้านหนึ่งเป็นร้านริมคลองใน นครปฐมนะครับอยู่แถวแถวองค์พระเนี่ยครับทุกคนที่ผมเห็นมาคือเขาขายกับข้าวจานละ10 บาทยังไม่น่าเชื่อว่าทุกวันนี้ยังมีนะร้านที่ขายกับข้าวจานละ10 บาทเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าผมก็ไม่เคยมากินนะครับมีคนแนะนำมาเดี๋ยวเราตามเขาไปดู ด้านหลังผมที่ทุกคนเห็นนี้จะเป็นองค์พระปฐมเจดีย์ครับเดินข้ามมาอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวไปดูกันผมก็ต้องเปิดแบบไปด้วยแหละเพราะผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันตรงนี้ นะครับ เขาบอกว่าเดินไปอีกนิดเดียว ไปเดี๋ยวเดินไปดูกันก็ เจอร้านแล้วครับทุกคนเมื่อกี้เดินหลงไปตรงนู้นไกลเลยจริงๆอ่ะจากตรงกำแพงที่ผมจอดรถอ่ะเดินข้ามมานิดเดียวคือถึงเลยนะครับตรงนี้สังเกตง่ายๆนะฝั่งตรงข้ามจะเป็นห้างทองทวีทรัพย์ครับเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดู เนี่ยครับจะเป็นห้างทองทวีทรัพย์ตรงนี้ครับทุกคน นี่ร้านจะอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็เนี่ยเขาจะจอดรถตรงนี้เลย ร้านก็เพิ่งตั้งครับ ร้านก็จะเปิดประมาณเนี่ยครับ6 โมง อีก10 นาที6 โมงตอนนี้ก็คือเขาก็เริ่มมีตั้งแล้วก็เริ่มมีลูกค้ามาซื้อแล้วทุกคนเดี๋ยวเราลองมากินกันอย่างที่บอกว่าร้านเนี้ยเป็นกับข้าวจานละ10 บาทผมไม่น่าเชื่อเลยนะทุกวันนี้มีกับข้าวจานละ10 บาทเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่า วันนี้ตั้งงบไว้100เนาะเราเดี๋ยวดูว่าเราจะได้กินอะไรบ้าง
ชื่อร้านวันวัน90ค่ะ
วันวาน 90 นะครับโอเค
ค่ะ
นี่ทุกคนพามาดูข้าวเนี่ยครับเขาจะหุงไว้ในหม้อนี้เลย อันนี้ข้าว จานละ10 บาทแล้วก็คือ ตักได้เต็มที่ไม่อิ่มตักได้เรื่อยๆเลยทุกคนดูนี่ นี่ แล้วก็มีน้ำมีอะไรบริการพร้อมเลยครับ โหนี่เขาบอกว่ากับข้าวไม่เยอะนะวันนี้แต่เต็มเลยนะทุกคนที่ดูเนี่ย นี่ขนาดกับข้าวไม่เยอะนะ เนี่ยครับทุกคนกับข้าวที่สั่งไปได้มาเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้วยละ10 บาทดูดิเนี่ยนะโหถือว่าได้เยอะนะ ผมสั่งมา3 4 5 6 7มี7อย่าง กินกันเลยดีกว่าทุกคนโหแล้วดูขาหมูนี่เนี่ยผมแปลกใจตรงขาหมูเนี่ย10 บาทขายได้ไงอ่ะ กลืนน้ำลายเลยครับทุกคน มาเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดีกว่า ขาหมูโอเคเลยนะ แล้วตอนนี้คือบรรยากาศที่นี่คือนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ลมพัดเย็นๆเลยครับ นี่หมูทอดขอมือเลยแล้วกันนะนี่หมูทอด ผมว่า เกินราคามากทุกคน ผมเห็นผมตกใจเลยเนี่ย ราคา10 บาทได้อาหารขนาดเนี้ย แล้วอันนี้ของโปรดผมเลย ยำกุนเชียงได้ยำกุนเชียง10 บาท ลองเลยดีกว่า มันอร่อยนะ สำหรับผมคือผ่านนะทุกคนคือในราคา10 บาทอะแล้วได้คุณภาพอาหารขนาดนี้สำหรับผมคือผ่านมาก มีอะไรนี่กะเพรา เนี่ยอยากให้ดูกะเพรานี่ดีกว่า มีทั้งกุ้งมีทั้งหอยเนี่ย ดูดิ10 บาท แล้วก็ข้าวจานนี้นะครับคือถ้ากินไม่อิ่มเนี่ย ไปตักเติมได้ตลอดข้าวนี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะทุกคน ปีกไก่ทอดครับเนี่ย มองด้านหลังผมเนี่ยก็คือจะมี ลูกค้าเข้ามาซื้อตลอดเลยครับทุกคนน่าจะเป็นร้านที่แบบ คน โลคอลท้องถิ่นแถวเนี้ยรู้กันเป็นอย่างดีนะเอาจริงคนไม่ค่อยรู้นะร้านเนี้ยผมก็เพิ่งรู้เลยครับ นี่ อันนี้คือตับหวานเนี่ย กับข้าวพวกนี้นะ ปกติซื้อตลาดนัดอ่ะอย่างต่ำๆต้องมี สมัยนี้นะผมก็ต้อง25 30แล้วล่ะ ตอนนี้ขายถ้วยละ10 บาทอ่ะผมว่าดีนะกินอย่างนี้คือเราสามารถ กินได้หลากหลายทุกคนถ้าเรากินจานใหญ่ๆแบบ จานหนึ่งที่เป็นกับข้าว40 บาท50 บาทใช่ไหมเราจะได้กินแค่อย่าง2อย่างเราจะกินไม่หมดอย่างเงี้ยมันทำให้เรากินอะไรได้หลากหลายเยอะมากเลย โอเคเดี๋ยวขอตัวกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนท้ายคลิปแล้วเรามาคิดตังค์กันดูว่าทั้งหมดที่ทุกคนเห็นเนี่ยที่ผมกินเนี่ยกี่บาท เนี่ยครับทุกคนดูด้านหลังผม ยิ่งมืดคนยิ่งแน่นและดูคนมาซื้อของในเต็มไปหมดเลยครับเนี่ย โอ้ยผมแปลกใจนะผมไปอยู่ที่ไหนมาผมไม่รู้จักร้านนี้เนี่ยดูเด็กโหคนเต็มไปหมดเลยครับ ดูนะดูนะ โหดูคนมาต่อคิวแล้วเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็น สเต็กด้วยครับทุกคนเนี่ย มีสเต็กแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวนี่ก็ขายชามละ20 บาทเองนะทุกคน อยากสั่งให้ทุกคนดูนะแต่ตอนนี้คือผมอิ่มมากไม่ไหวแล้ว เนี่ยมีทั้งสเต็กสเต็ก29ใช่ไหมครับ เนี่ยสเต็กก็ขายชิ้นละ29ทุกคนดูดิก๋วยเตี๋ยว20ใช่ไหมครับ นี่ขาหมูที่เรากินกันเมื่อกี้ทุกคนดูดิเขามีเป็นหม้อเลยครับเนี่ย ดูเนี่ยโห ขาหมูใหญ่ๆน่ากินมากเลยครับ อย่างที่ผมบอกครับยิ่งดึกคนยิ่งมาเรื่อยๆเลยอ่ะ น่าจะเป็นร้านขวัญใจของคนแถวนี้เลยครับทุกคนนี่ มีทั้งใส่ถุงกลับบ้านแล้วก็มีทั้งนั่งทานที่นี่เลยบรรยากาศการนั่งทานที่นี่ก็ร่มรื่นมากครับทุกคน อุ้ยผมเพิ่งเห็นมีมะละกอนี่แสดงว่ามีส้มตำด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้โหมีทุกอย่างจริง โอ้ทุกอย่าง มีขนมด้วยเหรอครับปกติอ๋อ นี่แสดงว่าจอดร้านนั่งร้านนี้นี่ครบวงจรเลยเนาะ
ส้มตำก็มีนะคะส้มตำก๋วยเตี๋ยว20 บาทนะคะอาหารหลากหลายสเต็กก็มีนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเพิ่มก๋วยจั๊บนะคะก๋วยจั๊บกระเพาะปลาล่าสุดเดี๋ยวจะมีขาหมู3 ขา 100นะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวให้ดูขาหมูเป็นคากินะคะ เนี่ยค่ะคากิอย่างเงี้ยนะคะ3 ขา 100นะคะเชิญแวะเลยนะคะ แม้แต่กับข้าวเป็นขาหมูก็10 บาทนะคะ ค่ะแล้วก็จะมีข้าวมันไก่ข้าวขาหมูที่ว่าราดเป็นกล่องนะคะแล้วก็ข้าวหมูแดงหมูกรอบ20 บาทนะคะเชิญแวะชิมได้นะคะ
ครับบ๊ายบายครับ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ เนี่ยครับทุกคนมื้อนี้ที่กินไปเมื่อกี้80 บาทครับทุกคนทุกอย่าง10 บาทกับข้าวมีอยู่7อย่าง10 บาทหมดเลยผมยังไม่คิดว่าขาหมูนั่นน่ะ จะเป็น10 บาทเลยทุกคนขาหมูคือเยอะนะครับ80 บาทคืออิ่มมากอะแล้วก็ได้กินอะไรที่มันหลากหลายเฮ้ยผมถูกใจมากนะร้านนี้ คุณภาพเกินราคามากครับทุกคนอิ่มแล้วได้กินอะไรที่หลากหลายมากเป็นอีกหนึ่งร้านถ้ามานครปฐม อยากให้มาลองแวะเขาจะขายตั้งแต่ประมาณเริ่มขายประมาณ6 โมงเย็นอย่างที่ทุกคนเห็นแล้วนะครับจังหวะไหนแบบมาองค์พระร้านแน่นๆคนเยอะๆเต็มๆลองฉีกมากินร้านนี้ดูน่าสนใจนะทุกคน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LT Journey ด้วยแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปหาที่เที่ยวร้านอร่อยๆอีกสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับทุกคนสวัสดีครับ